อายุก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกม Roblox เองแล้วกันอย่างใน map ใหม่นะคะที่อยู่ในช่วง Alpha Release กันอยู่เลย แบบนี้นะเขามีชื่อว่า Heroes Awakening นะคะทุกคน ส่วนในวันนี้นะก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ
ฮะไอ้
ใช่นะคะทุกคนก็คือมาอยู่กันใน time แบบใหม่กันนั่นเองนะคะแบบก็ในส่วนของ CL เนี่ยอาจจะต้องเว้นวันไปก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าแบบใหม่ในตอนนี้เนี่ยคือมันเยอะมากก็อยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะว่าแบบใหม่เนี่ยที่น่าเล่นใหม่ๆเนี่ยมันมีอะไรยังไงกันบ้างนะคะซึ่งเราก็มาประเดิมแบบนี้กันนั่นเองนะคะเป็นแบบจากอนิเมะเรื่อง My Hero Academia กันอีกแล้วเนาะแล้วก็ในส่วนของระบบแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นออกแนวแบบเชิงต่อสู้ และไม่รู้ว่ามีฟาร์มเวลหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะ อย่างแรกเลยเข้ามาครั้งแรกนะคะก็จะมีระบบแต่งตัวให้ทุกคนได้เลือกนะคะทุกคนซึ่งก็จะมีตั้งแต่ปรับแต่งทรงผมนะคะ เปลี่ยน face หน้าตา เปลี่ยนชุดพวกชุดยูนิฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยเลือกสีเปลี่ยนสีได้เนาะอ่ะก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาสีไหนอะไรยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีของกางเกงมีให้ปรับด้วยเช่นกัน ตามด้วย accessories นะคะ ก็น่าจะเป็นพวกหมวกพวกในส่วนของกำไลก็ว่ากันไป เป็นสีผมได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยน skin ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะ ส่วนตรงทางด้านฝั่งขวามือจะมีระบบการออกแนวแบบคล้ายๆกับสุ่มเผ่านะคะทุกคน แล้วก็สุ่มเป็นพลังอัตลักษณ์ ในส่วนของเผ่าเนี่ยเหมือนจะมี อันนี้มองไม่เห็นนะทุกคน เพราะว่าที่อ่านมันพังอยู่นะคะ ก็ขอไม่พูดแล้วกันเนาะ มันจะมีอยู่2หมวดนี้ น่าจะหายากทั้ง2อันเลย ทั้ง2เผ่าอันนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะมีระดับง่ายๆนะคะ มีอยู่3เผ่าก็คือเผ่ามนุษย์นะคะ 54% เผ่าเอเลี่ยน 15% แล้วก็เผ่าโนมู 15% นะคะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่ดีนะ เผ่าในส่วนของจาก My Hero เนี่ยก็มีให้สุ่มด้วยเหมือนกัน ส่วนตอนนี้เนี่ยเราเป็นฝั่งมนุษย์แล้วก็ยังไม่มีที่สุ่มเผ่านะคะแล้วก็มาพูดถึงในส่วนของการสุ่มอัตลักษณ์กันดีกว่าข้างล่างนะคะ ก็จะมีอยู่4ระดับได้แก่ Common 54% Uncommon 41% แล้วก็ฉีกไปเลยนะคะ เป็น Rare 4.7% เลยนะ โอกาสออกยากมาก แล้วก็ Legendary 0.3% ค่ะทุกคน ซึ่งในส่วนของอัตลักษณ์ที่เราได้ในตอนนี้นี่คือ Hardening นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแต่งตัวนะคะทุกคน แล้วก็ไปทำการสุ่มอัตลักษณ์ให้ทุกคนได้ดูด้วย ว่าเราเนี่ยจะได้มาเป็นอัตลักษณ์ของใครอะไรยังไงกันบ้างนะในส่วนของเวลาตรงนี้เนี่ยอาจจะนาน งั้นเดี๋ยวขอมาสุ่มอัตลักษณ์ให้ทุกคนได้ดูกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปแต่งตัว ตอนนี้เราเป็น Hardening นะคะ ลองสุ่มดูว่าเราจะได้มาเป็นอัตลักษณ์ของใครที่ดีกว่านี้หรือเปล่า ขอเป็น Uncommon ก็ได้ อะไรอะ Super Strange เหรอ Healing Healing ไม่เอามา Healing Healing <laughs> มันก็เหมือนจะดีนะ แต่ก็เราก็ไม่ได้ชอบใช้สักเท่าไหร่อะไรขนาดนั้นนะคะ ในส่วนของบท Heal Ice ใช่ไหมเอ้ย 41% ก็ถือว่าประเดิมมาโอเคอยู่ แล้วก็จังหวะนี้เดี๋ยวเราจะขอใช้เวลาแต่งตัวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันแล้วกัน โอเคค่ะ ก็ทำการแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะแต่งตัวไปประมาณนี้พร้อมกับ finish customization ไปเลย โอ้โห กด finish แล้วมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเมื่อกี้นะ ในส่วนของแบบนี้ไม่ชัวร์ว่าเล่นบนมือถือได้ไหมนะคะ ก็สามารถมาลองกันได้นะคะ แบบนี้ Heroes Awakening อยู่ในช่วง Alpha Release เท่านั้น ใครอยากจะมาประเดิมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description แล้วกันเนาะ มาเริ่ม tutorial กันไหมอ่ะมาลองเริ่มเลยแล้วกันมา ชัวร์ยินดีต้อนรับสู่โหมดฝึกสอนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการสอนสั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างในการเล่น อันนี้ก็คือจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งเราสามารถสุ่มอัตลักษณ์ได้นะคะ ซึ่งอัตลักษณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นส่วนสำคัญใหญ่ๆของเกมเลย อ่ะ อันนี้เขาก็จะมีบอกไว้เนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของสถานที่ที่เรียกว่ายิมนะคะ หรือว่าโรงยิมนั่นเอง ซึ่งเราสามารถไปทำการฝึกเพื่อรับ extra stat point นะคะ อ๋อ คือถ้าฝึกจากที่โรงยิมก็คือจะได้ stat point มาอัพใช่ไหมอ่ะแล้วไงเราเอ่ย อันนี้จะเป็นเมื่อเราทำการ max level หรือว่า level ตันแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถ prestige ได้นะคะไอ้ prestige เนี่ยอันนี้ไม่ชัวร์มันคืออะไรจากใน YBA ก็มีคล้ายกับจุติหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเมื่อเราทำการ level ตันแล้วใช่ไหมแล้วมาทำการคุยกับคนคนนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะได้รับในส่วนของ level ที่เยอะขึ้น อะไรแบบนี้มี new item ใหม่ๆอ่ะก็ว่ากันไปนะ ส่วนตรงนี้ในส่วนของสิ่งนี้เนี่ยเราจะสามารถไปซื้อไอเทมได้นะคะ พวกอาวุธดาบพวก accessory ต่างๆนะคะ เพื่อทำการเกมนั่นเองเนาะ ซึ่งได้รับจากการไปโจมตีบอสหรืออื่นๆ อันนี้จะเป็นวิธีการได้รับไอเทมก็ได้ด้วยเช่นกัน ส่วน NPC บางตัวเนี่ยจะมีในส่วนของตัวข้อความที่แตกต่างกันไปหรือ quest ที่แตกต่างกันไป ซึ่งมันจะมีสัญลักษณ์ question mark สีแดงนะคะทุกคน ประมาณนี้ เราสามารถไปกดคุยเพื่อรับ quest ได้ ส่วนถ้าเป็นอันนี้เหรอ ให้ดูในส่วนของสัญลักษณ์บนหัวด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าในส่วนของแบบนี้เนี่ยเหมือนจะมีเป็นฝั่งฮีโร่กับ villain ถ้าเรารับ quest first แรกเนี่ยหรือว่า quest แรกเข้าไปนะคะ แล้วมันจะมีการส่งผลกระทบต่อตัวละครของเรานั่นเองว่าเราเนี่ยจะเล่นเป็นฝั่งฮีโร่หรือ villain คิดว่า villain น่าจะเป็นฝั่งสีแดงนะคะส่วนสีฟ้าเนี่ยน่าจะเป็นฮีโร่อ่ะตอนนี้ตามความคิดเรา Overhaul เหรอ Blue means Hero Quest ถ้าเป็นในส่วนของสัญลักษณ์เครื่องหมายสีน้ำเงินหมายถึง quest ฝั่งฮีโร่ส่วนสีแดงเนี่ยก็คือเป็นฝั่ง villain จริงๆด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งสีเหลือง Side Quest มันจะเป็นออกแนวแบบเชิง Side Quest นะคะ แล้วก็ในส่วนของ quest ที่เป็นสีเขียวจะเป็น Daily Quest อ่ะประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยถ้ามาคุยกับคนที่หน้าคล้ายเดกูเนี่ยก็คือจะสามารถไปใส่โค้ดได้ได้เองค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวงสีแดงๆ จะเป็นสถานที่ที่เอาไว้ PVP แล้วก็ลง raid นะคะ อ๋อ โอเค นี่ไงคะทุกคน นี่คือหน้าตาของตัวละครเรานะคะทุกคนเดี๋ยวเราดูระบบปุ่มนะคะ จะมี Control จะเป็นการวิ่ง Q เนี่ยเป็นการ dash F เนี่ยเป็นการป้องกันนะคะทุกคน X 2 Space Bar เป็นการ double jump ได้อ่ะประมาณนี้หรือว่ากด Space Bar 2 ครั้งเนาะ ตัว N เป็นการ grip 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 นี่คืออะไรอะตัว B carry แบก แล้วก็ตัว M เป็นเมนู มีให้เลือก choice ประมาณนี้ setting ก่อนเลยนะคะทุกคน จะมีในส่วนของการปิดเสียงเพลงในเกม low graphic ขอเปิดนะคะทุกคน เพราะว่าแบบภาพเอาจริงคือภาพเขาสวยนะ โอเค อ่ะ แล้วก็ขอเปิดเอฟเฟกต์หน่อย อยากฟังเอฟเฟกต์ในเกมด้วยนะคะว่าเป็นยังไง setting rate มียังกดไม่ได้ใช่ไหม statistic นะคะ ก็คือจะมีเป็นค่าการอัพอยู่ประมาณ 5 การอัพด้วยกัน ซึ่งในส่วนของการอัพ stat เนี่ย ก็คือจะมีอยู่ 5 หมวดให้อัพก็คือ strength นะคะ quirk ก็คืออัตลักษณ์ stamina defense แล้วก็อาวุธ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นเผ่ามนุษย์เรียบร้อย มีอะไรกันอีกเอ่ย มีร้านค้า shop นะคะ ใครอยากจะซื้อ จะมีพวกคูณ2 EXP เงินนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของการสุ่มเผ่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ก็สามารถไปซื้อกันได้ Inventory มีให้เก็บช่องกระเป๋าประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ยศ Accessory ต่างๆ อาวุธ แล้วก็ Gadget นะคะทุกคน อ๋อ ซ่อนอาวุธก็ได้ด้วยเหรอ ซ่อนเป็นพวก Accessory ได้ถือว่าเจ๋งอยู่ Agencies นะคะ อันนี้เหมือนจะยังไม่มาทั้งสองอย่าง อ่ะ ประมาณนี้ มีปุ่มตัว 1 ถึงตัว 6 เป็นการใช้งาน skill นะคะทุกคน หรือว่าการใช้งานไอเทม ซึ่งตอนนี้นะคือเราจะมีเป็นหมัดนะคะ Basic Combat ในหมวดเลข 1 โจมตี เอฟเฟกต์ เอ้ย มันก็ดีอยู่นะ ตัว E นี่คืออะไรอะ Heavy Hits โจมตีหนัก ส่วน skill F ก็คือป้องกันปกติเลยอะแล้วก็ skill 2 อัตลักษณ์ที่เราได้มา จะมีการใช้ค่า Stamina โอเค อันนี้คือเหมือนจะมีค่า Stamina แล้วก็ค่า Mastery นะคะ ในการที่จะใช้งาน skill ของอัตลักษณ์ที่เราได้มา อย่างเช่นอันเนี้ย skill Z ใช้ Stamina 50 ซึ่งเรามีพอดีเป๊ะ Mastery 1 ใช้ได้ ลองดูสิ โอเค เราออกเข้าใหม่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะหาย bug หรือยัง เมื่อกี้เหมือนจะ bug เอามาลองกดคุยกับจอชอีกรอบหนึ่งซิมาจอชเราจะเป็นฝั่งผู้ผดุงความยุติธรรมนี่ไงได้แล้วช่วยฉันทีฮีโร่ฉันต้องการที่จะกลับบ้านไป แต่ว่ามันมีพวกอันธพาลเนี่ยขวางทางถนนไว้อยู่ ก็คือเมื่อเราทำการเริ่มเนี่ยก็คือจะเข้าสู่ Hero Progression นะคะ ได้เลยมาเอา quest มา ก็คือต้องไปทำการกำจัดพวก thug สี่คนอ่ะได้ได้ได้มา ลองดูตัว shift เป็น shift lock นะคะซึ่งอ๋อมีลูกศรชี้ให้ด้วยเอามาลองใช้ skill กันเลย skill Z โอ้โห โอเคแฮอ๋อ เป็นการ stun ปะเอาลองแบบแช่แข็งนิดนึงนะคะ ได้อยู่นะเนี่ย skill Z ระยะไกลปะโอเคอุ้ยโดนโจมตี damage อยู่ ยังไง ยังไงซีนี่แน่เรียบร้อยฮะ โอเค โอ้โห เอาไปเล่นไปนะแบบนี้ค่อนข้างโหดใช้ได้เลยค่ะทุกคน หรือว่าเราเล่นไม่เป็นวะ น่าจะเล่นไม่เป็นมากกว่า เรียบร้อยก็เอา quest มาส่งปกติ แล้วก็เราเนี่ยน่าจะได้มาเป็นในส่วนของค่า reputation มานะคะ ในตอนนี้โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการฟาร์ม quest คร่าวๆนะคะ เนี่ยมันก็จะมีให้ฟาร์ม quest แล้วก็มีสู้ PVP กันปกติ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลองที่ดูที่อื่นกันบ้างนะคะ เพราะว่า map เขาค่อนข้างใหญ่ เออเดี๋ยวเราจะลองไปที่ร้านค้าดูนะคะทุกคน อ่ะประมาณนี้ โอเค ทุกคนเราถึงที่ร้านค้าแล้วนะคะ ทุกคนในตอนนี้เนาะ ตรงนี้จะมีขายอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปลองดูกันฮะ ในส่วนของทาง map เนี่ยมันจะมีการใส่โค้ดก็น่าจะมีการสุ่ม spin ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันฮะ อันนี้ใช่ร้านค้าใช่ไหมดัมโดโจทรีสอ่านดูผิดเลยอะ shop owner ไหนลองขุดคุยก่อน มี sell คาตานะนะคะอาวุธดาบเหรอ2,000 เหรียญในเกมถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ เรามีอยู่ที่ 540 เอ้ย ก็ไม่ได้ฟาร์มนานนี่หว่า เอ้ย ก็ได้อยู่ฮะ โอเค ในส่วนของทาง map ก็จะเป็นแนวฟาร์ม simulator อีกเช่นเคยนะคะ ฟาร์มจากในอนิเมะเรื่อง My Hero Academia ซึ่งจะมีการสุ่มเผ่าสุ่มอัตลักษณ์ในการฟาร์มมันก็จะมีเป็นฝั่งผู้เล่นฮีโร่หรือว่าวิลเลียนก็ต้องรับฝั่งดีๆนะคะเพราะว่าในการรับ quest แต่ละอย่างเนี่ยมันส่งผลต่อการเป็นในส่วนของตัวฝั่งนั้นๆด้วย โอเค อันนี้ก็จะมีเป็นในส่วนของวิธีการเล่นนะคะ ประมาณนี้ค่อนข้างน่าสนใจดีนะคะทุกคนก็ไม่ได้แปลกใหม่เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคดีนะคะ ส่วนการ reroll เรามาที่ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมอุ้ยดูคือคนนี้เหรออ่ะเรากดดูสิ roll หนึ่ง spin Legendary Spin นี่คืออะไรอ่ะดูได้ปะเดี๋ยวบอกนะเชน Robux 799 Robux นะคะไอซ์มันก็ดี ถ้าอยากจะสุ่ม spin อีกครั้งต้องใช้ 4,000 cash ในการสุ่ม โอเค งั้นเดี๋ยวเราก่อนจบคลิปมาลองดูสุ่มอีกสักรอบนึงนะคะว่าจะได้พลังอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบแบบพลังน้ำแข็งอะไรเงี้ย เออ ก็ลองสุ่มใหม่ มา ดีไหมอุ้ยเมื่อกี้สีฟ้านะเมื่อกี้ 47%เฮ้ย โอเค ขอบใจนะ Exit เราได้มาเป็นอะไรครับเมื่อกี้ QZ เหรอ โอ้โห กลายเป็นยักษ์ตัวนี้แล้วค่ะ กลายเป็นยักษ์พี่เบิ้มของเรา นี่ไงลองยิมก็ฝึกได้ เรากลายเป็นพี่ยักษ์เรียบร้อยฮะ ตัวบะเอกพระเจ้าช่วย กลับไปร่างเดิมกันดิ <laughs> เข้าร้านไม่ได้ โอเคได้แล้วมาลองยิมตรงนี้มีให้ฝึกนะคะทุกคนมันต้องกดฝึกยังไงอะเดี๋ยวลองกดคุยกับคนนี้สิ จะมี Train Strength อัตลักษณ์ Stamina Defense แล้วก็อาวุธ Training จะใช้ค่าเงิน 1,000 ในการที่จะฝึกแต่ละที โอเค ตอนนี้ยังไม่มีตังค์นะคะ ก็อาจจะยังฝึกซ้อมไม่ได้ ก็รีวิวเอาไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับทางแบบที่มีชื่อว่า Heroes Awakening นั่นเองค่ะ ก็เป็นแบบมาจาก My Hero Academia แบบใหม่เนาะยังอยู่ในช่วง Alpha Release เลย ส่วนในวันนี้นะคะที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ วันนี้ขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม